พูดถึง ChocoCRM ตอนนี้ถือว่าเป็นสตาร์ทอัพที่น่าจับตามาก ๆ นะครับ เพราะว่ากำลังเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่ง คืออะไรท่านยังไม่ทราบ ChocoCRM เนี่ยนะฮะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับอะไรครับ
ครับ คำว่า ซี อาร์ เอ็ม เลยเนาะมันก็ย่อมาจาก
ครับ
Customer Relationship Management ก็คือระบบในการบริหารความสัมพันธ์ลูกค้าครับ
ครับ
ก็จะมีระบบ Member ไว้เก็บ Data
อืม
แล้วก็ระบบมันจะทำพวกการตลาดอัตโนมัติให้
แอบถามนี่อยากรู้เอง ChocoCRM ทำไมต้อง
ได้
Choco อ่ะ
อ๋อ จริงๆ เราย่อมาจาก Core Value เราฟังดูค่อนข้าง friendly ด้วย
ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับช็อกโกแลตนะฮะ
ไม่มีครับ ไม่มี แต่ฟังแต่ฟังดูแล้วหวานๆ
โอเค ถ้าทางนักธุรกิจหรือว่าผู้ประกอบการเนี่ยเขาอยากจะใช้เครื่องมือการระดมทุนในตลาดทุนอย่าง ซี วี ซี ได้ คุณไร้คิดว่าเขาต้องแบบเตรียมตัวยังไงบ้าง
ไม่ว่าอย่างแรกคือที่ที่อยากจะลองแชร์นะครับ อย่างแรกคือทำความเข้าใจก่อนว่าถ้าอยากจะ raise เงินเข้ามาในบริษัทเราเนี่ย อันแรกที่เราต้องต้องเตรียม mindset เราคือเงินนะไม่ใช่เงินเรา
เออ
อ่าอันนี้ครับทุกคนชอบเข้าใจผิดว่าเวลาไม้ไประดมทุนได้ทุกคนบอกโอ้
เออเออเออ
รวยแล้วใช่ไหมครับบอกยังไม่เคยรวยเลย เงินที่เข้ามาเป็นเงินบริษัทใช่ไหมครับเราต้องตั้ง
อืม
mindset ก่อนว่าการระดมทุนเนี่ยไม่ใช่เงินเราเอ่อ วี ซี กับ ซี วี ซี ไม่ได้มีอันไหนแย่กว่ากันหรือดีกว่ากัน แต่ว่ามันเป็นจุดที่แต่ละสตาร์ทอัพต้องมองมากกว่าว่า goal เรากับตัวเขาเนี่ยเอ่อเรียกว่าตรงกันหรือเปล่า
อืม ครับ
ซี วี ซี มันมีอะไรที่เอ่อเรียกว่าให้สตาร์ทอัพมากกว่า วี ซี นะครับในมุมไม้ตั้งแต่คำแนะนำ connection แนวทางในการดูแลบริษัทจะได้พวก corporate governance เยอะก็คือเขา
ครับ
hands on มากๆ คือเรียกว่ามากกว่าคำว่าเงินมันคือเรื่องของ knowledge เรื่องของคำว่าทิศทางตลาด
อืม
process ทุกอย่างต้องค่อนข้างแน่น ระบบบัญชีต้องแน่น
อืม
อะไรพวกนี้ครับแตกต่างจากตอนแรกๆที่เราอาจจะลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อย
อืมอืม
ทำไปก่อนหาลูกค้าไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับธุรกิจเราโตขึ้นเรามี finance manager ใช่ไหมครับเขาก็จะคอยเคาะให้ดูว่า make sense ไหมร้อยทั้งร้อยนะครับจะทำรายได้อะไปดูดี
อืม
อ่าเฮ้ยรายได้ทุกเดือนมาแน่นอนแต่จริงๆรายได้เราอาจจะไม่ได้มาตรง
ครับ มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้
ใช่แต่รายจ่ายเนี่ยตรงเป๊ะไม่บอกเลยว่าอาจจะเกินด้วยก็ต้องต้องระวังเรื่องรายจ่ายให้ให้เยอะครับ
โอเค อืม รายได้ค่อยว่ากันรายจ่ายเท่านั้นที่แน่นอนใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
คุณไม้เนี่ยได้ผ่านขั้นตอนต่างๆมาแล้วได้เปิดการระดมทุนแล้วก็สามารถทำให้บริษัทเติบโตได้
ครับ ฮะ
อยากจะแนะนำอะไรบ้าง
แนะนำให้เอ่อเป็นตัวย่อสองอันแล้วกันครับอันแรกคือ เอส เอช เอ
เอส เอช เอ
อ่าเขาเรียกว่า Shareholder Agreement ก็คือมันเป็นหนังสือข้อตกลงระหว่างผู้ถือหุ้นร่วมกันที่เราต้องทำเนาะอันนี้ตามกฎหมายเลยเยอะมากของธุรกิจที่มาลงทุนกันแล้วเป็น shake hand กันยิ้มกันตอนที่มันเริ่มแต่พอไม่มี
อืม ครับ
เอส เอช เอ มาคุมอะวุ่นก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวย่อคือ เอส เอส เอ คล้ายๆกันมันจะเป็นเรื่องว่า Share Subscription Agreement
ครับ
อันนี้มันจะมีเวลาสมมติไมค์กับคุณแคร์เริ่มธุรกิจด้วยกันแล้วมีคนที่สามเข้ามา
อืม
มันต้องมี เอส เอส เอ มากำกับมาแต่ละรอบว่ารอบนี้หุ้นไมค์กับหุ้นคุณแคร์เนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับสองตัวย่อเนี่ยแนะนำให้ธุรกิจทุกอันที่ไม่ใช่สตาร์ทอัพก็ต้องทำเหมือนกันนะครับบางเจ้าไม่ทำกัน
ครับ
เรียกว่าเป็นสัญญาใจ
อืมอืม
ทำกับเพื่อนสนิทเนาะ
ครับ
ไอตอนเริ่มเนี่ยเพื่อนสนิทครับแต่ว่าตอนไปเรื่อยๆเนี่ยมันมีเงิน
โอเค
มันมี power มีอะไรเข้ามาเนี่ยมีเปลี่ยนใจไม่อยากทำแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าไม่มีตัวนี้ยึดไว้อะครับมันจะคุยกันลำบาก
รายการที่จะมาเปิดโลกการระดมทุนผ่านตลาดทุนที่มีหลากหลายรูปแบบ ผ่านเครื่องมือการระดมทุนในตลาดทุน กับผมแคนอติรุธใน The Business Class Presented by LiVE Platform